ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็ต้องนี่เลย PowerPay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund ทางร้านกดเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับโปรโมชั่นดีๆมีเพียบเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีเกมถังซาน สามดี ให้เราได้เลือกเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับใช้ ไอ ดี และ Password ในการเติมนั่นเองนะครับก็มีทุกแพ็คภายในเกมเลยนะหากใครสนใจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนั่นเองนะครับหรือว่าใครอยากจะสอบถามก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ PowerPay ไปก็ได้เช่นเดียวกันฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่อง สามสามศูนย์สาม Live นะครับวันนี้เราก็มาเจอกับเกมถังซาน สามดี เนาะหรือว่าจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ Douluo Dalu นั่นเองครับก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการอ่าอัพดาวอาวุธลับเข็มดอกสาลี่ให้มันเป็น ห้า ดาวแดงนั่นเองนะครับผมอยากรู้ว่าถ้ามันเป็น หนึ่ง ดาวหนึ่งดาวลุ้งเนี่ยอ่ามันจะใช้อ่าทรัพยากรเนี่ยเท่าไหร่นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอาวุธลับผมเนี่ยคืออยู่ที่
石落身。
อ่าสี่ดาวแดงนั่นเองนะครับแต่ว่าอ่า option พิเศษเนี่ยมันยังไม่ปลดล็อกนะอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับนี่ก็ตอนนี้เนี่ยเราจะตีบวกได้อยู่แค่ สี่สิบ นะครับถ้าเราอยากจะตีบวกให้มันเป็น ห้าสิบ เนี่ยเราจะต้องอัพเลเวลขึ้นไป ห้าสิบเจ็ด ก่อนนะถึงจะอ่าทำการอัพเป็น ห้าสิบ ได้ครับแล้วก็ผมคิดว่าอ่าเลเวลหกสิบ เนี่ยอ่าไม่ใช่เลเวลหกสิบสี่คือการตีบวก หกสิบ ใช่ไหมที่จะให้ปลดล็อกเงื่อนไข สี่ ดาวเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องเลเวลหกสิบ นั่นเองนะเพราะว่าอ่ารอบที่แล้วเนี่ยคือเลเวลก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าผมอยากจะตีบวกให้มันเป็น สี่สิบ ใช่ไหมคือเราจะต้องเวลห้าสิบสี่ ก่อนถึงจะตีบวกได้แล้วก็ผมเนี่ยอยากจะต้องการอ่าให้มันตีบวกให้มันเป็นเลเวลห้าสิบ คือผมก็ต้องรอเลเวลห้าสิบเจ็ด คือมันเพิ่มมาสามเวลอ่าพอผมสมมตินะถ้าผมถึงเลเวลห้าสิบเจ็ด แล้วแล้วผมตีอาวุธลับเนี่ยให้มันเป็นเลเวลห้าสิบ ได้เนี่ยอ่าตีบวกให้มันเป็น หกสิบ เนี่ยเราอาจจะต้องเลเวลหกสิบ ก่อนซึ่ง patch หกสิบ เนี่ยผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันต้องรอกิจกรรมอะไรจบนะครับหรือว่ามันจะอัพให้เลยอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่า patch เนี้ยเราจะตันอยู่ที่เลเวลห้าสิบเก้าครับอืมซึ่งเลเวลหกสิบเนี่ยเราอาจจะต้องรอกิจกรรมตัวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละอ่าให้มันจบไปก่อนนะครับถึงจะอัพ patch ไปให้มันเป็นเลเวลหกสิบอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก็คืออีกนานแสนนานครับ <laughs> เออแล้วก็คืออ่าตอนนี้ผมจะทำให้มันเป็นห้าดาวแดงใช่ไหมผมคิดว่าโอ้โหแม่งมันจะใช้เวลานานเกินไปหรือเปล่าวะคือแค่เลเวลหกสิบเนี่ยการที่เราจะตีให้มันเป็นเลเวลแปดสิบเนี่ยเราก็ต้องรอรอเลเวลขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะโอ้โหหกสิบกว่าเลยนะอ่าบวกเลเวลแปดสิบเนี่ยอ่าถ้าให้ผมเดานะน่าน่าจะประมาณสักหกสิบเจ็ดอ่ะหกสิบเจ็ดหรือไม่ก็หกสิบสี่อ่ะประมาณนั้นละกัน <laughs> อันนี้คือเดาเลยนะคือมันเป็นอะไรที่นานมากครับซึ่งเลเวลห้าสิบขึ้นไปเนี่ยเลเวลมันก็ขึ้นยากแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพอเลเวลหกสิบเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะยากไปอีกคือเราก็ต้องใช้เวลาประมาณสัก สี่ห้า เดือนหรือว่าอาจจะ สามสี่ เดือนอะไรแบบนี้เลยนะผมคิดว่านะครับก็อ่า option ห้าดาวเนี่ยอ่าเราจะได้เป็นตัวของ อ่าถ้าถังซานเนี่ยใช้อาวุธลับนะครับครบ สิบแปด ครั้งเนาะก็จะทำการอ่าใช้อาวุธลับฟรีอ่าใช้อาวุธลับฟรีเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับแล้วคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอ่ามันต้องให้ถังซานเนี่ยใช้แค่ตัวเดียวหรือเปล่าให้ครบ สิบแปด ครั้งหรือว่ามันนับเพื่อนร่วมทีมด้วยถ้ามันนับเพื่อนร่วมทีมด้วยเนี่ยผมคิดว่ามันก็ดีมากๆเลยนะเออก็คือในทีมเราเนี่ยก็ใช้อาวุธลับหลายตัวอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคือมันก็จะแค่ สิบแปด ครั้งอ่ะอาจจะวนประมาณสัก สองสาม turn ก็น่าจะได้แล้วนะครับอืมก็ก็น่าจะได้น่าจะได้แล้วนะผมคิดว่านะครับแต่ว่าถ้ามันนับแค่ถังซานอาวุธลับตัวเดียวเนี่ยโอ้โหห้าดาวแดงเนี่ยผมคิดว่าเงื่อนไขมันก็ถือว่าใช้ใช้งานยากนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ใครที่รู้ก็สามารถบอกได้นะว่าอ่ามันนับเพื่อนร่วมทีมด้วยอะไรแบบนี้นะครับถ้ามันนับเพื่อนร่วมทีมด้วยเนี่ยผมมองว่าโอเคเลยอ่ะประมาณนั้นต่อไปก็อ่าสี่ดาวเนี่ยอันนี้คือผมทำไว้แล้วนะครับรอแค่ตีบวกเท่านั้นนะครับสี่ดาวได้อะไรอ่าสี่ดาวเนี่ยเราจะได้เป็นตัวของมานาเพิ่มมานะครับอืมเพิ่มมาอีกสามนะก็สูงสุดคือเก้าช่วงนั่นเองนะครับคือเราจะไม่ได้ damage นั่นเองนะอันนี้เขาน่าจะแปลผิดนะครับเพราะว่ามีคนดูบอกมานะว่าอ่าเขาอาจจะแปลผิดคืออันเนี้ยเราจะได้เป็นมานามาครับมันไม่ใช่ damage เพิ่มมาเนาะก็คือจะเป็นมานาอ่ามานาอาวุธลับสีม่วงๆอ่ะที่เราคอยอ่าใช้อาวุธลับแล้วคือมันจะลบอ่าลบมานาไปสีม่วงๆอ่ะอ่าแบบนั้นนะครับเราก็จะได้มาเป็นอ่าเก้ามานานะครับก็คือเก้าหลอดปกติแล้วเนี่ยถ้าเราทำอาวุธลับให้มันเป็นหนึ่งดาวแดงเนี่ยอ่าเราจะได้มาทั้งหมดเนี่ยหกหลอดเนาะก็ใช้อาวุธลับได้เนี่ยประมาณสักสี่คนนะครับอืมก็จัดทีมวนดีๆนะมันจะใช้ได้สี่คนเนาะอาจจะจะได้ไม่เกินนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราเป็นสี่ดาวเนี่ยเราจะใช้อาวุธลับได้เพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับก็คือจะเป็นห้าคนเลยทีเนี้ยก็สบายๆครับอืมรีด damage กันเพลินๆเลยแต่ว่าเงื่อนไขคือต้องเลเวลหกสิบครับซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรจะนานแสนนานครับ <laughs> เหมือนว่าเราเนี่ยกำลังคืบคลานไปอยู่อ่ะแบบกำลังคลานเป็นเต่าแบบกว่าจะถึงเส้นชัยอะไรเงี้ยโอ้โหอีกนานครับอืมแล้วคือเลเวลแปดสิบนี่ไม่ต้องพูดถึงครับต้องหลังเลเวลหกสิบขึ้นไปแน่นอนนะครับอืมซึ่ง patch เนี้ยคือเราจะเลเวลตันอยู่ที่เลเวลห้าสิบเก้าใช่ไหมแล้วก็อ่า patch หกสิบเนี่ยมันยังไม่เข้ามานะครับก็ต้องรออ่าหรืออาจจะเข้ามาแล้วแล้วคือเราต้องรอกิจกรรมให้มันมาก่อนแล้วก็เหมือนกับกิจกรรมอ่าฟาร์มวงแหวน ห้าหมื่น ปีตัวนั้นนะครับให้มันจบก่อนแล้วถึงจะอัพเลเวลได้ให้มันเป็นเวลหกสิบอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันใช้เวลาโคตรนานครับคือเกมเนี้ยต้องอยู่กับมันนานๆนะ <laughs> ต้องเล่นนานๆนะครับคือถ้าเราทำมาเนี่ยแล้วคือเลิกเล่นไปก่อนเนี่ยเออเสียดายตังค์ไปเปล่าๆนั่นเองนะครับก็ใครจะทำเนี่ยก็คิดดีๆแล้วกันนะเออส่วนใครที่อ่าเป็นสายฟรีสายเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่ต้องรีบก็ได้ครับคือมันอีกนานแสนนานนั่นเองนะอ่ะประมาณนั้นละกันถ้าให้ผมเดาเนี่ยน่าจะประมาณสัก สามสี่ เดือนหรือไม่ก็ห้าเดือนครับตู้ทางเฉินมาพอดีครับ <laughs> หรือไม่ก็อ่าอาจจะนานกว่านั้นอ่าอาจจะนานกว่านั้นเนาะก็อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็คือขึ้นอยู่กับอ่าเลเวลตัวละครของเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟเลยนะครับว่าใครจะถึงเลเวลห้าสิบเก้าอ่าไวนั่นเองนะกิจกรรมตัวตัว patch ของ อ่าหกสิบเนี่ยอาจจะมาไวนั่นเองก็อาจจะเราก็จะได้รู้ไงว่าเออมันอีกไม่นานนะครับคือมันอัพ patch เข้ามาแล้วอะไรแบบนี้ก็คือแค่รอคนให้ถึงเลเวลห้าสิบเก้าเท่านั้นอะไรแบบเนี้ยอ่ะประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะไปทำอาวุธลับนะครับให้มันเป็นห้าดาวแดงนั่นเองนะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้ามันจะขึ้นหนึ่งดาวลุ้งเนี่ยมันจะใช้ทรัพยากรเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็ไปกดไปที่พัฒนานั่นเองนะครับคือก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ย <laughs> ไปสุ่มเพิ่มมาใช่ไหมแล้วก็คือผมเนี่ยได้เป็นตัวของอ่าเข็มดอกสาลี่คือก่อนหน้านั้นนะผมก็สุ่มครับก็แต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปนะเออผมก็สุ่มมาครับแล้วทีเนี้ยอ่ามันได้เป็นตัวของเข็มเข็มมานั่นเองหนึ่งอันนะครับก็เลยทำเป็นสี่ดาวได้เนาะแล้วทีเนี้ยผมก็ไปอ่าเห็นมันแบบเศษอะเออมันเป็นเศษอะครับผมก็เลยไปสุ่มเพิ่มครับแล้วทีเนี้ย <laughs> มันก็ได้เป็นเข็มมาอีกอีกอันนึงเออผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยงั้นก็ขายอีกไม่เยอะผมก็เลยแบบว่าอ่าทำการเติมแพ็คเก้าสิบเก้าบาทอะเก็บเศษตัวของถังซานอาวุธลับอะให้มันครบห้าสิบเศษก็เลยจะเอามาแลกอ่ะตอนนี้ก็ครบแล้วนั่นเองก็คืออ่าทำเป็นห้าดาวแดงเหตุผลที่ผมทำมันห้าดาวแดงเนี่ยคือมันได้ status ด้วยครับนี่มันจะได้ status อ่า เอ ที เค อาวุธลับนะนี่นะครับคือเพิ่มมาอีกประมาณแปดร้อยเลยนะแล้วก็ เอ ที เค อาวุธลับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่มมาอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็น def กับเลือดนั่นเองนะครับที่เราจะได้เพิ่มมาอีกก็เยอะอยู่พอสมควรนะก็ใครที่ไม่ได้รีบเนี่ยก็รอไปก็ได้ครับผมแนะนำว่ารอไปก็ได้นะเพราะว่ามันก็ใช้ตั๋วในการเปิดก็เยอะเยอะมากๆด้วย <laughs> เออถ้าดวงเกลือๆนะเออแต่ว่าถ้าใครดวงดีเนี่ยเปิดได้มารัวๆเนี่ยก็ก็ถือว่าโชคดีไปครับก็จะทำอาวุธลับได้ง่ายเนาะอ่ะประมาณนั้นละกันโอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาเริ่มทำอ่าตัวของอาวุธลับกันดีกว่านะครับก็ทำการกดแลกเลยนี่คือห้าสิบเศษพอดีเป๊ะๆเลยนั่นเองนะเออก็อ่ะแลกไปนะครับโป้งเข้ามาฮะอ่าตอนนี้ก็คือเป็นสองเศษละก็ทำการพัฒนาไปเลยฝึกเข้าไปโป้งนี่นะครับก็อ่าเป็นห้าดาวแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอืมเดี๋ยวขอแคปหน้าจอก่อนได้ไหม <laughs> อ่าเราเล่นเราเล่นเราเล่นเออไม่ไม่แคปละไม่แคปละอ่าโอเคก็นี่นะครับคือถ้าเราจะขึ้นหนึ่งดาวลุ้งเนี่ยคือของที่เราจะต้องใช้นะครับคือโอ้โห เข็มดอกสาลี่สี่อัน <laughs> โอ้โห แล้วก็ใช้เป็นหินอ่าศิลาไฟอันนี้คืออ่าโอ้มีร้านเออเดี๋ยวนะแล้วแล้วเราจะหาหินตัวนี้ยังไงวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมีร้านผลึกวิญญาณนะกดไปที่เอายังไม่เปิดนะครับอืมยังไม่เปิดก็อาจจะต้องรอ patch หกสิบก่อนหรือเปล่าอาจจะเอามาให้แลกอะไรแบบนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้คือมันยังไม่เปิดนะครับอืมอ่ะประมาณนั้นละกันก็เข็มดอกสาลี่คือต้องใช้สี่อันเลยนะคือโอ้โหเยอะนะเท่ากับถังซานเนี่ยสี่ตัวละครนะครับอืมก็ถ้าใครแบบว่าอ่าทำดาวของถังลับไปเยอะแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวละครมันน่าจะออกง่ายกว่าใช่ไหมที่อ่า จี เอ็ม ลิลินเนี่ยเขาทำทำ rate ตัวละครเอาไว้ให้อ่ะที่เวลาเราอ่าทำดาวลับอ่าไม่ใช่สิทำดาวตัวละครเนี่ยเยอะกว่าอาวุธลับเนี่ยเราจะได้ rate ตัวของถังซานเนี่ยได้ง่ายกว่าเออผมมองว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะโอเคกว่าครับคือตอนนี้ผมคิดว่าผมอาจจะต้องไปทำดาวอ่าถังซานอาวุธลับเนี่ยให้มันเป็นสามดาวแล้วเพื่อที่จะเอาตัวละครดีกว่าถ้าเราไปเอาอาวุธอ่ะโอ้โห ผมบอกเลยว่าตายครับใครที่ดวงเกลือๆมันการันตีสองร้อยใช่ไหมกว่าจะครบสี่ สี่อันน่ะโคตรยากครับ <laughs> อ่ะประมาณนั้นแล้วกันนะครับก็อ่าของเนี่ยที่ใช้นะครับคือสี่ใบนะแล้วก็เป็นศิลาไฟนะตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอ่ามันมันหาได้จากไหนนะครับก็ใช้สามก้อนเนาะอ่าประมาณนั้นแล้วกันนะครับก็ status ต่อไปที่เราจะได้นะครับคืออ่าอ่า เอ ที เค ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าน้อยกว่ารอบที่แล้วนะ <laughs> หรือว่ามันอาจจะเท่ากันนะครับแต่ว่าแค่มันบวกลบแบบอ่ามันดูแบบรอบที่แล้วมันคือเหมือนเหมือน ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเออก็อ่าประมาณนั้นแล้วกันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยอ่า status พื้นฐานของผมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับนี่ทางด้านซ้ายเลยสีเทาๆเนี่ยคือ status อ่าอาวุธลับห้าดาวแดงนั่นเองนะครับก็อาจจะได้เป็นแบบนี้เลยอ่ะเผื่อใครที่อยากจะรู้นะครับอ่าโอเคเนาะก็เรียบร้อยแล้วทำการ อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ผมคิดว่าผมน่าจะพอแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปทำดาวอ่าอาวุธลับเพิ่มนั่นเองนะอ่าไม่ใช่อาวุธลับสิตัวของถังซานลับนะครับนี่คือเดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นสามดาวเนาะเพื่อที่จะเอาตัวละครมันมาดีกว่า
失落山。
<laughs> ถูกถ้าจะให้ผมไปเปิดหาอาวุธลับแบบสี่ชิ้นน่ะ ไม่ไหวครับไม่ไหว เพราะฉะนั้นผมขาดอยู่แค่ประมาณอ่าสี่สิบเศษเนาะคิดว่าน่าจะอีกไม่นานครับก็เดี๋ยวอาจจะทำเป็นสามดาวได้แต่ผมคิดว่าผมเนี่ยอาจจะทำเป็นสี่ดาวแดงไปเลยเพื่อที่จะเอาฟังก์ชันตรงนี้ครับที่จะอัปเกรด damage ถาวรเนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็เดี๋ยวอาจจะทำให้มันเป็นสี่ดาวสี่ดาวแดงไปเลยอ่ะโอเคก็ทำไว้ <laughs> รอถังเฉินนะครับคือโอ้โหถังเฉินแม่งอีกนานนะครับกว่ามันจะเข้าอ่ะเดี๋ยวขออัพ status ตรงนี้ก่อนนี่อัปเกรดนะครับนี่เดี๋ยวนะคุณสมบัติอ่าตีบวกกระดูกเอาเฮ้ยมีคุณสมบัติตีบวกกระดูกเพิ่มขึ้นด้วยนะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่อ่ะกดเข้าไปฮะโค้ขึ้นไปพลังเพิ่มอีก เจ็ดพันห้าร้อย โอ้โหโคตรเยอะเลยนั่นเองนะอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับก็อ่ะจบไปแล้วนะครับกับการทำอาวุธลับห้าดาวแดงนะครับก็ถ้าเราจากอยากจะขึ้นหนึ่งดาวลุ้งเนี่ยคือใช้อาวุธลับเข็มดอกสาลี่เนี่ยสี่ชิ้นครับ <laughs> แล้วก็หินศิลาไฟอีกสามชิ้นนะผมมองว่าน่าจะหายากแน่ๆเลยเพราะว่ามันใช้น้อยมากๆนะครับอืมก็คิดว่าน่าจะหายากอยู่พอสมควรเนาะเออก็โอเคอ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมด้วยนั่นเองนะครับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปนั่นเองเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ